Did I ever tell you what the definition of insanity is? Insanity is doing the exact same fucking thing over and over again, expecting shit to change.
Holy fucking shit! Stay down!
โลกที่สวยงาม เกมเพลย์ที่อิสระ และวายร้ายผู้เป็นตำนาน นี่คือคำนิยามของ Far Cry 3 เกมที่ประสบความสำเร็จอย่างท่วมท้น และกลายเป็นพิมพ์เขียว เป็นสูตรสำเร็จให้กับ Ubisoft แต่น่าแปลกที่คำนิยามความบ้าคลั่งที่พวกเขาคิดขึ้นมาเองกับมือกลับกลายเป็นสิ่งที่อธิบายการเดินทางของค่ายเกมยักษ์ใหญ่นี้ได้ดีที่สุด เมื่อพิมพ์เขียวนั้นถูกนำไปใช้ซ้ำแล้วซ้ำเล่า ซ้ำแล้วซ้ำเล่า ด้วยความคาดหวังว่าผลลัพธ์จะยังคงยอดเยี่ยมเหมือนเดิม ในคลิปนี้เราจะย้อนกลับไปสำรวจกับความสำเร็จของ Far Cry 3 เพื่อหาคำตอบว่าทำไม Ubisoft ถึงไม่อาจหลุดจากสูตรสำเร็จนี้ได้สักที ถ้าให้ว่ากันตามตรง Far Cry 3 ไม่ใช่เกมที่คิดค้นนวัตกรรมอะไรใหม่ๆให้กับวงการเกม แถมในปี 2012 ปีที่เกมนี้วางจำหน่าย มันมีเกม Open World มากมายที่น่าสนใจและก็ยอดเยี่ยมในแบบของมัน ไม่ว่าจะเป็นโลกแฟนตาซีที่ชวนให้เราหลงไหลไปกับการผจญภัยอันไร้ที่สิ้นสุดของ The Elder Scrolls V Skyrim โลกประวัติศาสตร์อเมริกาที่กว้างใหญ่ไพศาลของ Assassin's Creed 3 หรือโลกใต้ดินของฮ่องกงที่ดิบเถื่อนและมีชีวิตชีวาใน Sleeping Dogs แต่ละเกมต่างก็มีจุดแข็งที่ชัดเจน และมอบประสบการณ์ที่ยอดเยี่ยมให้แก่ผู้เล่น แต่ว่าสิ่งที่ทำให้ Far Cry 3 โดดเด่นขึ้นมาท่ามกลางเกมเหล่านั้น คือการที่มันเป็นเกมที่มีวงจรเกมการเล่นที่ติดพัน กิจกรรมหลักนอกเหนือจากเนื้อเรื่อง มันถูกออกแบบมาได้อย่างชาญฉลาด และเชื้อเชิญให้คุณอยากที่จะใช้เวลาไปกับมัน และไม่ว่าคุณจะเลือกทำอะไรก่อน ทุกการกระทำจะถูกหลอมรวมกลับมาอยู่ศูนย์กลางเดียวกันอย่างแนบเนียนเสมอ นั่นคือการทำให้ผู้เล่นแข็งแกร่งขึ้น แต่ยังอยู่ภายใต้สมดุลระหว่างการมอบเครื่องมืออำนวยความสะดวกที่ผู้เล่นต้องการ และความท้าทายที่ให้รางวัลเหล่านั้นมีความหมาย เคารพทั้งเวลาและสติปัญญาของผู้เล่น และความสมดุลที่ว่านี่แหละครับ คือบทเรียนสำคัญที่ทีมพัฒนาได้เรียนรู้จากภาคก่อนหน้าอย่าง Far Cry 2 โดยตรง ถ้าใครเคยเล่นภาค 2 จะรู้ดีว่ามันคือเกมที่สมจริงและลงโทษผู้เล่นอย่างสุดขั้ว ทั้งโรคมาลาเรียที่หลอกหลอนตามเราไปทั้งเกม ต้องคอยแบ่งสมดุลระหว่างการรับ quest ที่ได้ค่าตอบแทนแบบปกติ ไปทำ quest ที่ได้ยามากินเพื่อประคับประคองอาการ ระบบปืนที่ขัดลำกล้องได้ทุกเมื่อต่อให้ปืนจะสภาพดีแค่ไหน หรือกระทั่ง Outpost เมื่อกี้เพิ่งเคลียร์ไปหมาดๆกลับมาอีกทีศัตรูอยู่กันเต็ม มันเป็นอุปสรรคที่ทำให้เกมท้าทายก็จริงนะครับ แต่มันก็เป็นการลดทอนความสนุกเช่นเดียวกัน ด้วยเหตุนี้ Far Cry 3 เลยทำการปรับให้เกมเข้าถึงง่าย และเป็นมิตรกับผู้เล่นในวงกว้างมากขึ้น โดยการตัดความน่าหงุดหงิดเหล่านั้นทิ้งไป และยังคงเหลือไว้ในบางสิ่ง ไม่ว่าจะเป็นแอนิเมชันการปฐมพยาบาลที่ดิบเถื่อนและก็เจ็บปวดเหมือนเดิม และระบบการทำลายล้างสภาพแวดล้อมอย่างไฟลามทุ่ง ก็ยังคงทำงานได้อย่างยอดเยี่ยม การตัดสินใจที่จะเก็บสิ่งที่ดีไว้ และขจัดส่วนที่น่ารำคาญออกไปนี่แหละครับ คือก้าวแรกที่ทำให้ gameplay ของภาคนี้มันลงตัวอย่างสมบูรณ์แบบ ทีนี้มาว่ากันในเรื่องของภาพรวมของเกมกันบ้าง Far Cry 3 โดดเด่นในแง่ของการนำเสนอด้านเนื้อเรื่องที่มีความเป็น cinematic สูงมากนะครับ มันคือเรื่องราวของเจสันโบรดีเด็กหนุ่มจากแคลิฟอร์เนียที่ชีวิตโคตรจะสุขสบาย ที่ยกแก๊งเพื่อนๆมาเที่ยวพักร้อนสุดเหวี่ยง แต่ดันดวงซวยไปกระโดดร่มลงบนเกาะนรกที่เต็มไปด้วยโจรสลัดประสาทที่สุดแสนจะน่าเกรงขาม เขาถูกจับตัวไปพร้อมกับเพื่อนๆ และได้เห็นพี่ชายตัวเองตายไปต่อหน้าต่อตา เรื่องราวมันจึงไม่ใช่แค่การหนีตายออกไปจากนรกบนดินแห่งนี้เพียงอย่างเดียว แต่มันได้เลยเถิดกลายเป็นการล้างแค้นของเหยื่อที่ต้องหนีหัวซุกหัวซุน สู่การเป็นนักรบ เราจะได้เห็นพัฒนาการของเจสันที่ถูกถ่ายทอดผ่านภารกิจที่เต็มไปด้วย sequence แอคชั่นมันๆ แล้วก็เมาๆ
Yes, I love this thing!
การเปิดเสาสัญญาณที่ผู้เล่นจะต้องหาทางปีนขึ้นไปสู่ยอดสูงสุดของหอคอยวิทยุ ที่มีอุปสรรคเป็น puzzle เล็กๆ น้อยๆ สังเกตจุดที่สามารถปีนขึ้นได้ หรือว่าการหามุมที่ต้องลอดเข้าไป แต่ว่ารางวัลที่ได้เนี่ยสิไม่เล็กน้อยเลย เพราะเมื่อเราขึ้นไปข้างบนสุดแล้วทำการเปิดกล่องสัญญาณ ที่เป็นการเปิดแผนที่บางส่วนของเกม แสดงข้อมูลบริเวณรอบๆ มีจุดน่าสนใจอะไรบ้าง มีไอเทม collectible ให้เก็บไหม มี outpost อะไรให้ไปยึด นอกจากนี้การเปิดหอคอยแต่ละครั้ง จะเป็นการปลดล็อกอาวุธใหม่ๆในร้านค้าให้เราไปรับมาใช้ได้แบบฟรีๆ แทนที่จะต้องเก็บเงินไปซื้อ ทั้งจ่ายข้อมูลให้ ทั้งให้รางวัลที่คุ้มกว่าค่าเหนื่อย ไม่มีเหตุผลอะไรที่เราจะไม่ทำกิจกรรมนี้ การยึด Outpost ภารกิจที่ผู้เล่นจะต้องกำจัดศัตรูภายในฐานที่มั่นที่กระจายอยู่ทั่วเกาะ เพื่อยึดฐานนั้นมาเป็นของเรา โดยหากทำสำเร็จ Outpost นั้นจะกลายเป็นพื้นที่ปลอดภัย ศัตรูจะไม่ spawn บริเวณนั้นอีกต่อไป รวมไปถึงศัตรูที่ลาดตระเวนอยู่ก็จะลดน้อยลงไป จนถึงไม่มีเลยในบริเวณใกล้เคียง เปิด Fast Travel ให้เราเดินทางไปมาระหว่างโลกที่กว้างใหญ่ได้อย่างรวดเร็ว เปิดร้านค้าให้ซื้อขายได้จากที่นั่น และปลดล็อกภารกิจเสริมใหม่ๆในบริเวณนั้น ผมกล้าพูดเลยว่านี่คือความสนุกของเกมที่บางจังหวะ มันเพลินซะยิ่งกว่า sequence ภารกิจของเนื้อเรื่องซะอีก เพราะในกิจกรรมนี้ตัวเกมจะมอบอิสระให้คุณเลือกวิธีการยึดฐานที่มั่นด้วยตัวเอง คุณจะใช้วิธีไหนไม่รู้ล่ะ แต่ผลลัพธ์มันต้องเป็นการเคลียร์ศัตรูในพื้นที่ให้หมด คุณจะลอบเร้น วางแผนเพื่อกำจัดศัตรูโดยไม่มีใครรู้ตัวเราเป็นนักฆ่ามืออาชีพก็ได้ ใช้ปืนเก็บเสียง take down ศัตรูจากข้างหลัง วิธีนี้นอกจากจะไม่เสี่ยงเจอกับกองกำลังสนับสนุนที่ศัตรูจะเรียกมาเมื่อเจอตัวเราแล้ว เกมยังจะมอบรางวัลตอบแทนการสวมบทเป็นนักฆ่ามืออาชีพด้วยค่าประสบการณ์ที่มากกว่าการยึดปกติ แต่วิธีนี้มันก็ไม่ได้ง่ายขนาดนั้นนะครับ AI ของศัตรูในเกมฉลาดมากพอที่จะตอบสนองการกระทำของเรา พวกมันรู้จักการทำงานเป็นทีม ถ้ามันเห็นศพ เห็นการตายของเพื่อนมันต่อหน้าต่อตา หรือมันเห็นตัวคุณ มันจะตะโกนบอกตำแหน่งของคุณให้เพื่อนรู้ และกรณีที่แย่ที่สุดคือการวิ่งไปกดสัญญาณเตือนภัย เรียกกองกำลังสนับสนุนมา จากงานง่ายๆ กลายเป็นเรื่องยากโดยใช่เหตุทันที เพราะงั้นถ้าการซุ่มเงียบมันไม่ใช่ทาง จะเปิดฉากบู๊สาดกระสุนตั้งแต่หน้าทางเข้า ระเบิดทุกอย่างที่ขวางหน้าเลยก็ได้ ยุทโธปกรณ์ในเกมนี้ไม่ได้ออกแบบมาให้เราเล่นแบบลอบเร้นเพียงอย่างเดียว การเพลย์และมันสมองของศัตรูก็มากพอจะก่อให้เกิดฉากยิงมันๆ พวกมันจะพยายามยิงกดดันเพื่อให้เพื่อนอีกคนโอบล้อมเข้ามาจากด้านข้าง มีการกระจายกำลัง มีการปาอัดระเบิดไล่ที่เรา หรือถ้าคุณใจเย็นลงมาหน่อย ค่อยๆ พังเครื่องส่งสัญญาณสนับสนุน เช็คสภาพแวดล้อม outpost ให้ถี่ถ้วนก่อนว่ามีอะไรเป็นตัวช่วยเราได้บ้าง ยิงกรงขังปล่อยสัตว์ออกมาช่วยสู้ไหม ยิงถังน้ำมันเพื่อสร้างความโกลาหลก็ได้ ความหลากหลายของทางเลือกทำให้การยึด outpost แต่ละครั้งไม่ซ้ำซากจำเจเลยครับ และมันจะยิ่งสนุกมากกว่าเดิม เพราะเมื่อคุณเล่นไปเรื่อยๆ ศัตรูของเกมมันจะยิ่งมีหลากหลายประเภทมากขึ้น มีตัว sniper มีตัวคลั่งที่พร้อมจะปาระเบิดไฟเผาหญ้าที่เป็นที่ซ่อนของคุณ มีตัวเกราะหนัก มีหมาที่หูตาไวเป็นพิเศษ บังคับให้ผู้เล่นต้องเลือกที่จะพลิกแพลงวิธีการเล่น ไม่ยึดติดกับวิธีการใดวิธีการหนึ่ง ปล่อยจอยปล่อยใจไปกับความสนุกในกลยุทธ์หลากหลายที่เราเลือกใช้ได้ การล่าสัตว์นำหนังมา craft กระเป๋าเพิ่มความจุปัจจัยในการเล่นต่างๆของเราทำให้พกกระสุนได้เยอะขึ้น พกอาวุธได้มากขึ้น เก็บเงินได้มากขึ้น หรือกระเป๋าสะพายที่เก็บของได้มากขึ้น ซึ่งแต่ละประเภทและแต่ละขั้นก็จะใช้หนังจากสัตว์ที่ไม่เหมือนกัน มีลักษณะการอยู่อาศัยไม่เหมือนกัน รวมไปถึงความอันตรายของแต่ละตัวก็มีไม่เท่ากัน มันมีตั้งแต่สัตว์ที่อยู่จุดต่ำสุดของห่วงโซ่อาหาร ไปจนถึงสัตว์นักล่าที่อยู่จุดสูงสุด ที่มันก็นำพาให้ผู้เล่นต้องเตรียมพร้อมรับมือกับพวกมันที่นอกเหนือจากอาวุธ เรายังสามารถเก็บพืชตามทางมาคราฟเป็นยาชนิดต่างๆ ทำให้มองสัตว์ทะลุแมป โจมตีสัตว์ได้แรงขึ้น รับมือรับตีนสัตว์ได้มากขึ้น ทำให้การวิ่งไวอย่างกับปั่นเสือหมอบ และสิ่งที่ทำให้กิจกรรมหลักทั้ง 3 มันพิเศษและน่าจดจำยิ่งกว่าเดิม คือการที่โลกของ Far Cry 3 มันมีความเป็น dynamic ที่สูงมาก สิ่งมีชีวิตอื่นๆ นอกจากผู้เล่น จะมีปฏิสัมพันธ์ซึ่งกันและกันอย่างเป็นธรรมชาติ ที่มันก็นำพาให้เกิดสถานการณ์ที่ไม่คาดคิด ไล่ตั้งแต่การได้เห็นสัตว์ป่าไล่กวดเหยื่อตามธรรมชาติของมัน สัตว์ที่ไล่ขย้ำมนุษย์ที่เผลอไปถิ่นของมัน เจอเหล่าศัตรูลาดตระเวน หรือดักทางข้างหน้าที่เราต้องไปก็ยังมี หรือที่ที่สุดเลยเนี่ยคือโดน NPC ฝั่งเดียวกันขับรถชนตาย <laughs> พลวัตเหล่านี้ทำให้โลกของเกมรู้สึกมีชีวิตและคาดเดาไม่ได้อย่างแท้จริง มันคือความโกลาหลที่สามารถทำลายแผนลอบเร้นอันสมบูรณ์แบบของคุณให้พังพินาศได้ในพริบตา แต่ในขณะเดียวกันมันก็สามารถช่วยชีวิตคุณได้อย่างไม่คาดคิด เป็นสภาพแวดล้อมที่ทำให้เกมการเล่นไม่น่าเบื่อเลยครับ ทั้ง 3 แก่นนี้ทำงานสอดประสานกันอย่างลงตัว ราวกับเป็นองคาพยพที่ค่อยๆ ขยับไปข้างหน้า โดยที่คุณอาจไม่ทันรู้ตัวเลยว่าคุณได้ก้าวเข้าสู่วังวนแห่งการติดพัน ในวินาทีที่คุณเปิดหอคอยสำเร็จ คุณอาจจะอยากโหน zipline เพื่อแวะไปยึด outpost ที่อยู่ใกล้ๆ แต่ในจังหวะนั้นคุณรู้สึกอยากพกปืนได้มากกว่านี้ เพื่อรับมือหาก stealth แตก เลยอาจจะแวะไปล่าสัตว์ก่อน พอล่าหนังมา craft ช่องเก็บปืนได้แล้ว คุณอาจจะเห็นว่าเฮ้ยใกล้ๆแถวนี้มันมีหอคอยนี่ จะเสียหายอะไรอ่ะถ้าปีนไปเปิด map ซะหน่อย แต่ระหว่างนั้นคุณสำรวจดูแล้วพบว่า outpost ที่มันอยู่ใกล้ๆ ไม่ได้ยึดยากอะไร พอยึดได้เสร็จ ดันไปเจอ quest Path of Hunter ล่าหนังสัตว์หายากที่มันจะทำให้คุณได้กระเป๋าเก็บของขั้นสูงสุด มันเป็นวงจรที่แนบเนียน ลื่นไหล ส่งต่อกิจกรรมไปมาหาสู่กันโดยที่เราไม่เอะใจเลยครับ ทั้งหมดก็เพื่อให้ผู้เล่นสนุกไปกับการได้เห็นว่าเราเก่งขึ้น จากปืนพกแค่กระบอกเดียว สู่การมีคลังแสงที่เลือกใช้ได้ตามใจชอบ จากการที่ต้องคอยประหยัดทุกอย่าง สู่การมีอุปกรณ์จากการ craft ที่ทำให้เราสามารถพกกระสุนและยาได้เต็มพิกัด จากตัวละครที่จะทำอะไรก็เก้ๆกังๆไปซะหมด สู่ตัวละครที่มากด้วย skill เอาตัวรอดรอบด้าน ใน skill กลุ่มแรก ๆ ของเกม มันอาจจะทำให้คุณรู้สึกแปลกใจว่าทำไมถึงไม่ใช่ทักษะพื้นฐานที่เราควรจะทำได้ ทั้ง reload กระสุนขณะที่เคลื่อนที่ การสไลด์ตัว การกลั้นหายใจเพื่อให้การเล็งยิงปืน sniper นิ่งขึ้น แต่พอได้เสพเนื้อเรื่องผมกลับรู้สึกว่ามันเข้ากับสิ่งที่เกมมันเล่าได้ดีมากๆเลยนะครับ เจสันบรอดี้หรือตัวเอกของเราเนี่ยเขาไม่ใช่ทหารเก่า หรืออดีตนักสู้มือฉมังอะไร เขาเป็นแค่คนดวงซวยที่ต้องมาติดเกาะที่เต็มไปด้วยโจรสลัดและถิ่นของเจ้าพ่อค้ายา มันเลยทำให้ทุกๆ skill เหล่านั้น กลับรู้สึกได้ถึงการเติบโตที่จับต้องได้ และเห็นถึงการเปลี่ยนแปลงของเขาอย่างจริง ๆ ซึ่งมันก็จะยิ่งเห็นชัดมากยิ่งขึ้น เมื่อเนื้อเรื่องของเกมปลดล็อกกลุ่ม skill ทั้งหมดในเกม ทั้ง Chain Takedown สังหาร 3-4 คนต่อเนื่องได้ในพริบตา Death from Above กระโดดลงมาจากที่สูง แล้วใช้มีดเสียบหัวศัตรูได้อย่างเท่ๆ Heavy Takedown การปลิดชีพศัตรูเกราะหนักในการแทงเพียงครั้งเดียว และที่ผมเพิ่งจะมาสังเกตเห็นตอนที่กลับมาเล่นเกมนี้เพื่อทำคลิปนี้ ว่าการอัปเกรด skill ของเกมนี้เนี่ยมันไม่ได้เพียงแค่ทำให้เราเก่งขึ้นในแง่ gameplay นะครับ แต่มันยังเป็นการนำเสนอในแง่เนื้อเรื่องด้วย ทุกครั้งที่เราอัปเกรด skill ใหม่ รอยสักตาเตาที่แขนจะถูกเติมเข้าไปและแผ่ขยายจนกลายเป็นรอยสักที่เหมือนจะเป็นการบันทึกตัวตนใหม่ของตัวเอกของเกม ที่ยิ่งเข้าใกล้ความเป็นนักรบแห่งรักยัดมากขึ้นเรื่อยๆ แต่มันก็ค่อยๆ ถมตัวตนเดิมที่เขาเป็นในเวลาเดียวกัน
Who have I become?
คือนอกจากมันจะเป็นการคุมจังหวะของเกม ไม่ให้ผู้เล่นเก่งเกินไปจนเนื้อเรื่องหมดความท้าทาย มันยังเป็นเครื่องมือในการเล่าความบ้าคลั่งของเจสันได้ชัดเจน จากคนธรรมดาสู่นักฆ่าผู้ค่อยๆสูญสิ้นศีลธรรม ที่มันก็มีภาพสะท้อนที่ชัดเจนที่สุดอยู่ คือวายร้ายผู้เป็นสัญลักษณ์ของเกมเกมนี้
Come on. Pull the trigger. Come on, motherfucker. Pull the trigger!
ถ้า gameplay คือร่างกายที่แข็งแรงของ Far Cry 3 วาส มอนเตเนโกรก็คือหัวใจที่บ้าคลั่งและสูบฉีดไปหล่อเลี้ยงร่างกาย เขาคือใบหน้าบนปกเกม คือตัวละครที่ผู้คนจดจำได้มากที่สุด ทั้งๆที่วาสมีบทบาทในเกมจริงๆ รวมกันแล้วไม่ถึง 20 นาทีซะด้วยซ้ำ แล้วอะไรล่ะครับที่ทำให้ตัวละครตัวนี้กลายเป็นตำนาน เชื่อไหมครับว่าในตอนแรกเนี่ยไม่มีตัวละครที่ชื่อวาสในสคริปต์เลย ทีมงานเนี่ยตั้งใจจะให้วายร้ายเป็นแค่ตัวละครร่างยักษ์ในชื่อบลูที่ไม่มีมิติอะไรมากนัก แต่ทุกอย่างก็เปลี่ยนไปเมื่อนักแสดงที่ชื่อไมเคิลแมนโดเดินเข้ามาออดิชั่น พลังการแสดงที่ทั้งบ้าคลั่ง มีเสน่ห์และคาดเดาไม่ได้ของเขา มันตราตรึงทีมพัฒนามากซะจนพวกเขายอมโยนตัวละครบลูทิ้งไป และสร้างวายร้ายตัวใหม่ขึ้นมาเพื่อไมเคิลแมนโดโดยเฉพาะ พวกเขาบันทึกการแสดงของเขา ออกแบบหน้าตาของวาสให้เหมือนเขา และสร้างเรื่องราวขึ้นมารอบๆตัวตนที่เปี่ยมด้วยพลังนี้ มันเลยทำให้ทุกวินาทีที่วาสปรากฏตัว มันทรงพลังและน่าเกรงขามมากๆ เขาสร้างความประทับใจไม่ใช่ด้วยปริมาณ แต่ด้วยคุณภาพเลยครับ และแน่นอนว่าฉากที่อยู่ในความทรงจำของทุกคน คือบทพูดนิยามของความบ้าคลั่ง มันไม่ใช่เป็นแค่ประโยคที่เท่นะครับ แต่มันเป็นเหมือนการเสียดสีผู้เล่นอย่างเจ็บแสบ มันคือการที่วาสหันมามองเราผ่านหน้าจอแล้วพูดเป็นนัยว่าการที่มึงไล่ยึด outpost ซ้ำๆฆ่าสิงสาราสัตว์ตัวแล้วตัวเล่า แล้วหวังว่ามันจะสนุกไปเรื่อยๆเนี่ย มึงไม่บ้าไปหน่อยเหรอ มันเป็นดั่งประโยคที่กำหนดธีมของเกมนี้เลยอะแต่ถึงแม้ว่าวาสจะโดดเด่นแค่ไหน ความจริงที่น่าสนใจก็คือเขาไม่ใช่บอสใหญ่ของเกมนี้ซะด้วยซ้ำ แถมวายร้ายที่แท้จริงใน Far Cry 3 ก็ไม่ใช่คน ศัตรูที่แท้จริงของเจสันเนี่ยคือความบ้าคลั่งของรุกไอแลนด์และด้านมืดในจิตใจของเขาเองต่างหากครับ ที่แห่งนี้คือดินแดนไร้ขื่อแปที่ความรุนแรงคือภาษาเดียวที่ทุกคนจะเข้าใจ มันเป็นเหมือนเบ้าหลอมที่พร้อมจะหลอมละลายตัวตนเก่าของทุกคนที่เหยียบย่างเข้ามา และเจสันโบรดี้ก็คือเหล็กที่ถูกโยนเข้าไปในเบ้าหลอมนั้น การเดินทางของเขาจึงไม่ใช่แค่การล้างแค้นให้พี่ชายหรือการช่วยเพื่อน แต่มันคือการต่อสู้ของจิตใจของตัวเองที่ค่อยๆถูกความป่าเถื่อนของเกาะนี้กัดกิน และวาสก็คือภาพสะท้อนที่สมบูรณ์แบบของสิ่งที่เจสันกำลังจะกลายเป็น เขาคือคนที่ยอมจำนนต่อความบ้าคลั่งของเกาะนี้ไปแล้วอย่างสมบูรณ์ เป็นภาพแทนของด้านมืดในวงจร gameplay ที่ผู้เล่นกำลังสนุกกับมัน ทุกครั้งที่เจสันฆ่าคน ถลกหนังสัตว์ หรือยึดครองดินแดนแห่งรุกไอแลนด์ เขากำลังเดินตามรอยเท้าของวาสไปทีละก้าวโดยไม่รู้ตัว จากการเป็นนักรบผู้ยิ่งใหญ่และเป็นว่าที่ผู้นำของเผ่ารักยัด พี่ชายที่รักน้องสาวอย่างสุดหัวใจ แต่เมื่อเขาได้พบกับโลกภายนอก เขาก็เริ่มหลงไหลในอำนาจและยาเสพติด จนในที่สุด วาสก็ทรยศต่อเผ่าและกลายเป็นโจรสลัดอย่างที่เราเห็น ความบ้าคลั่งของวาสจึงไม่ใช่ความบ้าที่ไร้ที่มาที่ไป แต่มันคือโศกนาฏกรรมของนักรบผู้ล่มสลาย เขาคือคนที่เคยอยู่บนเส้นทางเดียวกับที่ซิตราพยายามจะผลักดันเจสันให้เป็น แต่เขาเลือกที่จะหันหลังให้กับมัน และนั่นทำให้การเปรียบเทียบระหว่างวาสกับเจสันน่าสนใจยิ่งขึ้นไปอีกครับ มันคือเรื่องราวของคนสองคนที่ยืนอยู่บนทางแยกเดียวกัน แต่เลือกเดินทางไปในเส้นทางที่ต่างกัน เนื้อเรื่องของ Far Cry 3 จึงไม่ใช่แค่เรื่องราวการต่อสู้ระหว่างฮีโร่และวายร้าย แต่มันเปรียบเสมือนการดูหนังเรื่องเดิมที่ถูกฉายซ้ำ เป็นหนังที่ว่าด้วยโศกนาฏกรรมของการเฝ้าดูคนธรรมดาคนหนึ่ง ค่อยๆ เปลี่ยนแปลงไปเป็นอสุรกายที่เขาเคยเกลียดและหวาดกลัว ซึ่งก็เป็นธีมที่ลึกซึ้งและทรงพลัง และนี่คือเหตุผลที่ว่าทำไม เนื้อเรื่องถึงได้กลายเป็นอีกหนึ่งเสาหลักที่แข็งแรงไม่แพ้เกมเพลย์และทำให้ Far Cry 3 เป็นมากกว่าแค่เกม FPS Open World
I won.
ผลตอบรับของการมีวายร้ายที่น่าเกรงขามแบบนี้ มันทำให้ Far Cry 3 สามารถทำยอดขายได้มากถึง 10 ล้านชุดทั่วโลก กลายเป็นเกมที่สร้างมาตรฐานใหม่ให้กับวงการ และเป็นหน้าเป็นตาให้กับค่าย Ubisoft ไปอีกหลายปี มันกลายเป็นขุมทรัพย์ที่พวกเขาเจอโดยบังเอิญว่าวายร้ายที่มีเสน่ห์ มันสามารถเป็นดาวเด่นที่แบกเรื่องราวไว้ได้ทั้งหมด ในฐานะผู้เล่นมันอาจจะเป็นความสนุกไปกับการประจนภัยที่มีเราเป็นศูนย์กลางของเรื่องราวและเหตุการณ์ต่างๆ ก็จริง แต่มันจะดีกว่าไหม ถ้ามีคู่ปรับที่เปี่ยมด้วยพลัง มีแรงจูงใจผลักดันให้ผู้เล่น อยากที่จะติดตามเรื่องราวนอกเหนือจากเกมเพลย์ที่สนุก หลังจากความสำเร็จของวาสเราก็ได้เห็นเพกังมินใน Far Cry 4 โจเซฟซีดและครอบครัวใน Far Cry 5 หรืออันตอนคาสติโลใน Far Cry 6 วายร้ายเหล่านี้ล้วนถูกผลักดันขึ้นมาเป็นหน้าเป็นตาของเกม พวกเขาคือมรดกที่ถูกส่งต่อมาจากความสำเร็จอันยิ่งใหญ่ของวาสมอนเตเนโกรโดยแท้จริง ส่วนผสมที่ลงตัวอย่างเกมเพลย์ที่ติดพัน หลอมรวมเข้ากับเรื่องราวที่ทรงพลัง โดยมีวายร้ายที่น่าจดจำอย่างวาสเป็นหัวใจ มันก็ได้ก่อให้เกิดเป็นความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่ซะจน Ubisoft ไม่ได้มองว่ามันเป็นแค่เกมที่ดีอีกต่อไป แต่มันดันกลายเป็นสูตรสำเร็จที่สามารถลอกเลียนและผลิตซ้ำได้ และนี่คือจุดเริ่มต้นของการเดินทางที่น่าสนใจและน่าเศร้าในเวลาเดียวกัน การเดินทางจากความสำเร็จอันยิ่งใหญ่ สู่กรงขังแห่งความคิดสร้างสรรค์
Did I ever tell you the definition of insanity?
ในโลกของธุรกิจบันเทิง ความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่มักจะมาพร้อมกับอันตรายที่น่ากลัวที่สุดอย่างหนึ่ง นั่นคือการที่มันถูกแปรเปลี่ยนจากผลงานศิลปะ กลายเป็นพิมพ์เขียว โลก Open World ที่มีแผนที่ให้เปิดจากการปีนหอคอย การยึดฐานที่มั่นเพื่อสร้างเขตปลอดภัย ระบบการเติบโตที่ผูกติดกับการล่าสัตว์และ skill และที่สำคัญที่สุดคือวายร้ายที่มีเสน่ห์และเป็นศูนย์กลางของเรื่องราวทั้งหมด สูตรนี้ได้ถูกนำไปใช้ซ้ำในทันทีกับ Far Cry 4 ที่ออกในปี 2014 คือถ้าจะให้พูดกันแบบไม่เกรงใจเลยนะครับ มันก็คือ Far Cry 3 ในฉากหิมาลัย เรามีเพแกนมิน วายร้ายสุดเนียบที่มาแทนวาส เรามีหอระฆังที่ทำหน้าที่เหมือนหอคอยวิทยุทุกประการ และเราก็ยังคงยึด Outpost เหมือนเดิม มันเป็นเกมที่ยอดเยี่ยมนะครับ และหลายคนก็ชอบมากกว่าภาค 3 ซะด้วยซ้ำ แต่มันก็เป็นสัญญาณแรกที่ชัดเจนว่า Ubisoft กำลังเดินตามรอยเท้าเดิมของตัวเองอย่างไม่ลังเล ความมั่นใจในสูตรสำเร็จนี้มันรุนแรงมากที่จนพวกเขากล้าที่จะนำมันไปใช้กับ Far Cry Primal ในปี 2016 ถึงมันจะเป็นเกมที่ไม่มีหอคอยให้ปีน แต่มันก็ยังคงมีโครงสร้างแบบเดิมเป๊ะๆ การยึดค่ายของชนเผ่าอื่น การล่าสัตว์เพื่ออัปเกรด และการเรียนรู้ skill ใหม่ๆ มันคือข้อพิสูจน์ว่าพิมพ์เขียวนี้มันแข็งแรงมากที่จนสามารถนำไปปรับใช้กับอะไรก็ได้ และมันก็ได้แพร่กระจายไปยังแฟรนไชส์อื่นๆของ Ubisoft อย่างรวดเร็ว Assassin's Creed คือตัวอย่างที่ชัดเจนที่สุดเลยครับ ซีรีส์นี้ได้ดูดซับ DNA ของ Far Cry 3 ไปเต็มๆ เราได้เห็นโลกที่ใหญ่โตมโหฬารที่เต็มไปด้วยไอคอนกิจกรรมมากมายให้ทำ การเคลียร์ค่ายศัตรูที่ให้ความรู้สึกไม่ต่างจากการยึด Outpost และระบบเลเวลกับ skill ที่ซับซ้อนขึ้นเรื่อยๆ แม้แต่เกมอย่าง Watch Dogs หรือ Ghost Recon ก็ยังไม่วายที่จะใช้โครงสร้างโลกเปิดที่ให้เราค่อยๆ เคลียร์พื้นที่ไปทีละส่วนเช่นเดียวกัน แล้วทำไมค่ายเกมยักษ์ใหญ่ที่มีบุคลากรเก่งๆ มากมายถึงเลือกที่จะทำแบบนี้ คำตอบมันอาจจะเรียบง่ายกว่าที่คิดครับ เพราะมันปลอดภัยและขายได้ การสร้างเกม Triple A มันใช้ทุนมหาศาลมากครับ มันเลยทำให้การยึดสูตรสำเร็จที่เคยพิสูจน์ตัวเองมาแล้วว่าประสบความสำเร็จ ย่อมมีความเสี่ยงทางการเงินน้อยกว่าการลองอะไรใหม่ๆ ที่อาจจะเจ๊งไม่เป็นท่าก็ได้ครับ และวงจร gameplay ของ Far Cry 3 มันก็ถูกออกแบบมาให้น่าเสพติดอยู่แล้ว มันมอบความรู้สึกของความก้าวหน้าที่ชัดเจน และให้รางวัลผู้เล่นอยู่ตลอดเวลา ซึ่งเป็นสิ่งที่ทำให้ผู้เล่นส่วนใหญ่รู้สึกพึงพอใจ แต่เมื่อผู้เล่นได้สัมผัสกับสูตรนี้ซ้ำแล้วซ้ำเล่า จากเกมแล้วเกมเล่า ความคุ้นเคยก็เริ่มกลายเป็นความเบื่อหน่าย สิ่งที่เคยเป็นนวัตกรรมที่น่าตื่นเต้นใน Far Cry 3 ได้กลายเป็นความจำเจที่คาดเดาได้ โลกที่เคยรู้สึกมีชีวิตชีวา เริ่มกลายเป็นแค่ checklist ขนาดยักษ์ที่เรารู้สึกเหมือนกำลังทำงานมากกว่าการประจนภัย และนี่คือกรงขังแห่งความคิดสร้างสรรค์ที่ Ubisoft สร้างขึ้นมาขังตัวเองกับตัว พิมพ์เขียวที่เคยเป็นกุญแจสู่ความสำเร็จ ได้กลายเป็นโซ่ตรวนที่จำกัดจินตนาการของพวกเขาไม่ให้ไปไหน แม้ในภาคหลังๆ อย่าง Far Cry 5 จะพยายามเปลี่ยนแปลงโดยการเอาหอคอยออกไป แต่มันก็ยังไม่สามารถสลัดภาพจำและคำดูหมิ่นที่เกมเมอร์เรียกค่ายนี้ไปแล้วว่าเกม Ubisoft ที่มีโครงสร้างแบบเดิมๆออกไปได้อยู่ดี เมื่อเรามองย้อนกลับไปที่ Far Cry 3 ในวันนั้น เราไม่ได้เห็นแค่เกมที่ยอดเยี่ยมเกมหนึ่งนะครับ แต่เราเห็นจุดเริ่มต้นของยุคสมัย ยุคที่ความสำเร็จได้ก่อร่างสร้างกำแพงที่สูงระหง่าน และบีบให้ผู้สร้างต้องวนเวียนอยู่กับการทำสิ่งเดิมซ้ำแล้วซ้ำเล่า บางทีความบ้าคลั่งอาจจะไม่ใช่แค่การทำสิ่งเดิมซ้ำๆและคาดหวังผลลัพธ์ที่แตกต่าง แต่ความบ้าคลั่งที่แท้จริง อาจคือการยึดติดกับความสำเร็จในอดีต จนลืมไปว่าโลกของผู้เล่นได้เปลี่ยนแปลงไปแล้ว Far Cry 3 ยังคงเป็นเกมที่ยอดเยี่ยมในความทรงจำของเราตลอดไปครับ มันคือ masterpiece ของยุคสมัยณเวลานั้น คือผลงานที่คู่ควรกับทุกคำชื่นชม แต่บทเรียนที่สำคัญที่สุดที่เกมมอบให้เรา ไม่ใช่สูตรสำเร็จของมัน แต่คือวิธีการที่มันได้มาซึ่งความสำเร็จต่างหากครับ ผมหวังเป็นอย่างยิ่งว่าสักวันหนึ่ง Ubisoft จะกลับมาสร้างผลงานที่พลิกวงการได้อีกครั้งนะครับ กลับมาเป็นค่ายเกมที่พวกเรารักยิ่งเหมือนเดิม ถึงกระแสในเกมที่ผ่านๆมาจะดูเหมือนว่าเกมเมอร์อย่างเราๆเกลียดชัง Ubisoft แต่ส่วนตัวแล้วสำหรับผมเนี่ยมันเป็นเพียงความรู้สึกโกรธที่ซ่อนความเสียใจอยู่ภายใน ที่ต้องมาเห็นค่ายเกมที่เราเคยรัก เปลี่ยนไปเป็นเพียงโรงงานที่ผลิตงานแบบสำเร็จรูป แทนที่จะเป็นสตูดิโอที่สร้างสรรค์ประสบการณ์ที่น่าจดจำและกล้าที่จะเสี่ยงอีกครั้ง